สวัสดีครับพบกับผมโค้ชปูจ่าสิบเอกวัทธิกร โท้เพชรครับวันนี้ผมต้องขอสวัสดีผู้นำทุกท่านนะครับวันนี้ ผู้นำทุกท่านให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องของการตอบ inbox อย่างไรปิดการขายให้ได้ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกท่านเกี่ยวเรื่องของการตอบ inbox อย่างไรนะครับเพราะว่า บางท่านเนี่ย เขาจะถามเกี่ยวเรื่องของอ่า inbox เข้ามานะฮะถามว่าเอ่อเป็นธุรกิจอะไรทำอย่างไรทำแบบไหนอันนี้นี่คือคำคำคำถามที่ ทุกคนเนี่ยที่จะต้องเจอคำถามนี้ตลอดแล้วนะครับเราจะตอบคำถามอย่างไรกลับไปให้กับผู้ที่สนใจ นะครับผมมีเทคนิคในการที่จะตอบคำถามนะแม้กับกระทั่งเกี่ยวเรื่องของการที่จะขายสินค้าด้วยนะครับสามารถที่จะตอบ inbox อย่างไรเนี่ยเพื่อที่จะให้คนคนนั้นเนี่ยที่ที่สนใจเกี่ยวเรื่องของสินค้าเนี่ยสามารถที่จะอยากซื้อสินค้ากับเราทันที นะครับผมมีเทคนิคครับเดี๋ยวไปพบกับเทคนิคที่หนึ่งกันเลยนะครับ เทคนิคที่หนึ่ง เทคนิคที่หนึ่งครับ วิเคราะห์ความต้องการนะฮะเราต้องวิเคราะห์ความต้องการของเอ่อของผู้ที่สนใจก่อนนะครับเมื่อมีคนทักนะครับเมื่อมีคนทักเข้ามาทาง inbox ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram หรือแม้กระทั่งทาง ไลน์ นะครับเพราะว่าการที่เราจะตอบ inbox เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นทางทางโซเชียลเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราได้ ทำระบบออนไลน์นะครับพอผู้ที่ สนใจนะครับเห็นก็เขาก็จะสอบถามผ่านผ่านทางเรามานะครับพอเขาเขาทักเรามาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งตอบกลับไปทันทีนะฮะอย่าเพิ่งตอบกลับในสิ่งที่เขาทักมานะครับให้เราเนี่ยวิเคราะห์ก่อนนะครับวิเคราะห์ความต้องการของเขาเขามีความต้องการอะไรแล้วเราจะวิเคราะห์ความต้องการของเขาได้อย่างไรล่ะ นะครับถ้าสมมุติเข้ามาทาง Facebook เนี่ยโอ้โหง่ายๆเลยครับเข้าไปดูโปรไฟล์เขาเลยนะครับโปรไฟล์ของเขาเนี่ยมีความสนใจอะไร นะครับเข้าไปดูรูปภาพครับที่เขาโพสต์นะครับเขาโพสต์อะไรบ้าง นะครับเราเข้าไปดูได้ทั้งหมดเลยนะครับในในโปรไฟล์ของเขานะครับแล้วก็ ทางทาง Instagram ก็เข้าไปดูไปดูได้เหมือนกันนะครับทาง Instagram ทางทาง ไลน์ ก็เข้าไปดู ทางทางโปรไฟล์ของเขาได้นะครับดูครับว่าเขามีความต้องการอะไรนะครับเราเราต้องวิเคราะห์ผู้ที่เขาทักเรามาก่อนนะครับก่อนที่เราจะตอบเขาไป นะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์แล้ว นะครับ หลังจากที่เราเราได้วิเคราะห์แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเราก็ ตอบกับผู้สนใจนะครับนี่นี่คือสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเรารู้เกี่ยวเรื่องของการความต้องการของเขาแล้วเราต้องตอบอะไรฮะตอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขา สิ่งที่เขาต้องการ นะครับเราวิเคราะห์ของเขาเขามาแล้วนะครับว่าเขาต้องการอะไรเราตอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการ นะครับอย่างเช่นเขาทักกับเรามาครับทักว่าเออสนใจในธุรกิจ ค่ะ นะครับเขาเขาสนใจในธุรกิจแล้วนะครับเราเข้าไปดูโปรไฟล์เขาเลยครับว่าเออเขาเคยทำ เออสินค้ามาเออเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอื่นมาหรือเปล่าหรือเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเคยทำเอ่อบริษัทอื่นมานะครับโอ้โหสบายเลยนะครับเพราะว่าเขาอย่างน้อยเนี่ยเขาได้รู้เกี่ยวเรื่องของแผนการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของ การการทำการตลาดมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะทักกลับไปหาเขาได้เลย นะครับทักกลับไปหาเขานะครับอาจจะเป็นประโยคว่าเออเป็นสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้นะครับบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทของ Joy and Coin ครับเป็น บริษัทในรูปแบบของร้านสะดวกซื้อและ และห้าง Modern Trade นะครับในรูปแบบของสหกรณ์ นะครับอันนี้เราตอบตอบเขากลับไปก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ให้ข้อมูลนะครับที่ที่ที่เขาต้องการอย่างเช่นเขาอาจจะทำธุรกิจตัวอื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะครับคราวนี้ไอ้ตรงตรงที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเรา เราต้องมาสร้างความมั่นใจให้กับเขา นะครับคราวนี้มันก็จะมาสู่ข้อที่สาม นะครับว่าเราจะสร้างความมั่นใจให้เขาได้อย่างไร นะครับสร้างความมั่นใจ นะครับมีหลักฐานยืนยันไหม นะครับมีหลักฐานยืนยันหลักฐานยืนยันเนี่ยเราให้ไปเลยครับความมั่นคงของบริษัท นะครับให้ความมั่นคงของบริษัทให้ เอ่อเกี่ยวกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ นะครับเนี่ยครับมีหลักฐานยืนยัน นะครับ ให้เอ่อเอาเอาหลักฐานหลักฐานเหล่านี้ของผู้ประสบความสำเร็จครับให้กับเขา นะครับแล้วความมั่นใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทดลองใช้นะครับในเมื่อเขาเข้ามาสู่ระบบของเราแล้วนะครับต้องมีเอ่อของทดลองใช้ของทดลองใช้คืออะไรครับ เว็บนะฮะเว็บไซต์ของเรานั่นเองเว็บไซต์ของเราเนี่ยมูลค่า เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ มูลค่า เจ็ดแสน กว่าบาท สามารถให้เขาทดลองใช้ได้ด้วย นะครับพี่ครับสามารถที่จะทดลองใช้ระบบของเราเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานแทนตัวของของพี่ได้เลยนะครับถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่พี่ต้องเข้ามาเซตระบบและเข้ามาดูในระบบแค่นั้นเอง นะครับอันนี้เราก็ให้ข้อมูลกับเขาไป นะครับและสิ่งที่สำคัญครับเสียงส่วนใหญ่ เสียงส่วนใหญ่นี่คือสิ่งสิ่งที่สำคัญเสียงส่วนใหญ่คืออะไรล่ะเสียงส่วนใหญ่คือคนที่เข้ามาสู่ระบบของเราคนที่เข้ามาสู่ระบบ เอ่อของ Joy and Coin เข้ามาสู่ธุรกิจของ Joy and Coin เสียงส่วนใหญ่ มีความคิดเห็นอย่างไร นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับโอ้เข้ามาสู่เอ่อ เจ ซี Phoenix Team เนี่ยโอ้โหทำให้เข้าใจ เข้าใจได้ง่ายๆมากเลยโอ้เข้ามาสู่ระบบเนี่ยสามารถที่จะระบบเนี่ยทำงานแทนตัวเราได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆระบบนี่ทำง่ายๆมากเลย นะครับมีเกี่ยวกับเรื่องของระบบการตลาดให้กับเราด้วยโอ้มั่นใจมากๆนี่นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือเสียงส่วนใหญ่ นะครับ นี่คือเสียงส่วนใหญ่แล้วข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่คือต้องใช้ความขาดแคลน กับเขานะครับความขาดแคลนคืออะไรล่ะ นะครับความขาดแคลนคือ เวลา นะครับเวลา พี่ครับ ระบบของเรา นะครับสามารถให้คุณพี่เนี่ยใช้นะครับทดลองใช้ได้ถึงสิบห้าวันทำการเลยทีเดียว นะครับเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยถ้าพี่ไม่พอใจในระบบของเราพี่ก็สามารถที่จะไม่ต้องเข้าร่วมกับเราก็ได้แต่ ถ้าพี่เข้ามาสู่ระบบของเราเข้ามาสู่ระบบในการที่จะเรียนรู้ ในระบบของเราแล้วพี่มีความพอใจพี่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบของเราได้ฟรีๆและสิ่งที่สำคัญครับพี่สามารถที่จะได้รับเว็บไซต์มูลค่า เจ็ดแสน กว่าบาทฟรีๆเลยทีเดียวพี่ไม่ต้องเสียเงิน ให้กับการซื้อเว็บไซต์เหมือนกับ ทีมอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ นะครับและ ความขาดแคลนอีกอย่างหนึ่งครับคือปริมาณ ปริมาณคืออะไร พี่ต้องรีบเข้ามานะครับเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยของพี่เนี่ย เอ่อเข้ามาได้เพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้น นะครับเนื่องจากว่า ของเราเนี่ยระบบเว็บไซต์ของเรามีคนเข้ามาจำนวนมาก เข้ามาจำนวนมาก การที่พี่เข้ามาก่อน นะครับการที่พี่เข้ามาก่อนเนี่ยถือว่าพี่เป็นโอกาสที่ดี นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่พี่จะสามารถสร้างรายได้วันละพันจนถึง หมื่นห้าเลยทีเดียว นะครับ ถ้าพี่สนใจพี่สามารถสมัครเข้าสู่ระบบของเราได้ทันที นี่แหละครับคือหมดแล้วนะครับในการตอบ inbox มีแค่นี้ นะครับมีแค่สี่ข้อเท่านั้นเองนะครับส่วนข้อที่ห้าเนี่ย เป็นการวิเคราะห์อัตราการปิดการขาย นะครับอันนี้คือผมผมเป็นข้อที่แถมให้ นะครับวิเคราะห์อัตราการปิดการขายเจ็ดวันนะครับ <coughs> เจ็ดวัน ท่าน คนที่ทักเข้ามาหาท่านนะครับ ท่านปิดการขายได้กี่คน นะครับสมมุติทักมาสามสิบคนภายในเจ็ดวันนะครับแล้วปิดการขายได้เพียงแค่สิบคน อันนี้น่าเป็นห่วงนะ ทำไมทำไมผมถึงบอกว่าน่าเป็นห่วง เนื่องจากว่าคนเนี่ยได้หายไปถึงยี่สิบคนกันเลยทีเดียว นะครับเท่ากับว่า เท่ากับว่า ถ้าสมมุติเขาปิดโก นะครับ ถ้าเขาปิดโก ทุกท่านจะมีรายได้หนึ่งโกคือ หนึ่งพัน ถูกต้องไหมครับ ผมเอาการปิดโกนะครับ หนึ่งพัน บาทคูณด้วยจำนวนคนยี่สิบคนที่หายไป นั่นหมายความว่าเจ็ดวัน เงินของท่านหายไป สองหมื่น บาท นะครับ ทุกท่านลองไปคำนวณดูนะครับว่า หายไป ขนาดเนี้ย น่าเสียดายไหม แล้ว นำเทคนิคที่ผม ได้ได้แนะนำไปเอาไปใช้นะครับทุกท่านลองลองนำไปใช้ดูนะครับว่าจะเห็นผลอย่างไรและจะได้ผลอย่างไรนะครับและผมมีแถมอีกหนึ่งอย่างครับแถมอีกหนึ่งอย่างวิธีพูดคุย กับผู้ที่สนใจนะครับต้องพูดภาษาเดียวกับผู้ที่สนใจ นะครับพูดภาษาเดียวกันเขาพูดภาษาเกี่ยวกับ ธุรกิจก็คุยเกี่ยวเรื่องของธุรกิจพูดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะครับพูดอะไรก็ตามอย่าพยายามไปชนะเขาต้องเอออห่อหมกตามเขาไปเรื่อยๆครับอ๋อ โอ้ ผมก็ผมเมื่อก่อนผมก็ทำแบบนี้มาเหมือนกันผมก็เป็นแบบพี่เลยนะครับ ผมเป็นโอ้โหผมเป็นแบบพี่เลยแล้วก็ต้องดึงเข้ามาหาของเรานะครับเนี่ยต้องต้อง วาย ไอ Joy ฮะ วาย ไอ Joy ของเราให้ได้นะครับ วาย ไอ Joy ของเราให้ได้เลยโอ้เมื่อก่อนนะผมก็เป็นแบบพี่เลยผมมาเข้ามาสู่บริษัทอันนี้นะไม่มีระบบให้กับผมเลยจนผมมามาเข้าเอ่อ เจ ซี Phoenix Team ของบริษัท Joy and Coin เนี่ยมีระบบให้กับผมเลยสอนให้กับผมทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนผมเนี่ย เก่งจนผมเนี่ยมีความสามารถที่จะปิดการขายได้จนผมเนี่ยมี ทำอ่ะให้ผมเนี่ยเป็นโค้ชได้เนี่ยครับพูดในภาษาเดียวเดียวกับเขานะครับ แล้วก็ตามเข้าไปแล้วก็ดึงเขากลับมานะครับและสิ่งที่สำคัญครับ เวลาพิมพ์นะฮะเพิ่มลูกเล่นในการพิมพ์ นะครับเพิ่มลูกเล่นในการพิมพ์ยังไงล่ะอ่าอย่างเช่น สวัสดีค่ะนะครับก็มีสระอาหลายๆตัวนิดนึงนะครับนั่นนั่นเป็นการสร้างลูกเล่นสวัสดีจ้าก็มีสระอาจ้าอย่างเงี้ยครับเพิ่มลูกเล่นในการพิมพ์นะครับเพื่อให้เกิดความสนใจนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับ พยายามพิมพ์ชื่อลูกค้าเรียกชื่อลูกค้านะครับตรงนี้ทำไมผมต้องให้เรียกชื่อลูกค้าเนื่องจากว่า ต้อง เวลาเราเวลาเราพิมพ์ชื่อลูกค้าครับมันจะเกิดความสนิทสนมกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะคุยกันเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้น นะครับห้ามใช้คำว่าเออสวัสดีคุณลูกค้า อันนี้ อันนี้เนี่ยห่างกันทันทีเลยนะครับโอ้โหคุณลูกค้า นะครับห่างกันทันทีเลยแต่ถ้าเกิดโอ้สวัสดีครับคุณเอ่อคุณพิทยา โอ้โหโอ้โหสนิทกันทันทีเลยนะฮะ สนิททุกท่านคิดว่ามันเอ่อเป็นเป็นการที่จะสนิทกันไหมโอ้โหสวัสดีครับน้ารวยโอ้น้ารวยเข้าเอ่อ เจ ซี Phoenix Team เนี่ย โอ้ เอ่อ เอ่อได้เอ่อถ้าถ้าน้ารวยเข้า เจ ซี Phoenix Team นะครับระบบของเราเนี่ยสามารถทำให้น้ารวยเนี่ยประสบความสำเร็จเอ่อได้ได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้พยายามชิมพิมพ์ชื่อเข้าไปพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับก็จะเกิดความสนิทสนมกับเราขึ้นมานะครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้กับผู้นำทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมโค้ชปูจ่าสิบเอกวัทธิกร โท้เพชรนะครับก็มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการตอบ inbox อย่างไรนะครับให้ผู้สนใจเนี่ยสมัครกับเราหรือซื้อสินค้ากับเราขอให้ผู้นำ เจ ซี Phoenix Team ทุกท่านลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูแล้วลองทักกลับมาหาผมนะครับว่าท่านได้นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แล้วเกิดผลอย่างไรบ้างหรือนะครับท่านใดนะครับยังสงสัยอยู่นะครับสามารถที่จะ แอดแอด inbox เข้ามาคุยกับผมได้หรือโทร รศัพท์ เข้ามาคุยกับผมได้นะครับว่าลูกค้าเป็นแบบนี้เราจะคุยอย่างไรเขาเป็นแบบนี้จะคุยอย่างไรนะครับผมยินดีตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ผม ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ของเรานะครับผมโค้ชปูจ่าสิบเอกวัทธิกร โท้เพชร by เจ ซี Phoenix Team ขอลาท่าน ทุกท่านท่านผู้นำทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ